จงรู้ซึ้งถึงพลังแห่งการคอน้
แม่เจ้าโว ยเอสปอนเยอะโว้ยตรงนี้
ตรงนี้มันมีเป็นสิบเลยใครก็ได้มาตรงนี้หน่อยที่
ตรงนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยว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 
ตรงนี้ก็มีเยอะเหมือนกันตรงนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน
เอจีช่วยเปิดออร่าเดสหน่อยก็ดี
ออล่าเหรอ
ออร่าเดสสิ
รู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าแล้ว
แป๊บนึงหาอยู่เอ้ยหาไม่เจอ
อ้าวตัวเปล่าซะแล้วแย่จุง
เฮ้ยเชี่ย
เปิดแล้ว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 
confuse ได้ก็ confuse ไปลูก mana พ่อหมดแล้ว mana พ่อหมดแล้ว
ใส่คอนฟิวให้อยู่
mana พ่อหมดแล้ว เอฟ สี่ เอฟ สี่ ครับ เอฟ สี่ แล้วเดินไปให้ไกลเลยไม่ไกลแต่ต้องมาได้ไกลที่สุด แล้วก็เปิดวาร์ปเนียนๆ
เดี๋ยวเอาเดสเซอร์ก่อน
มาเยอะไปนะ
ครับ มานางมานาไม่เหลือเด็กแล้ว เยอะเกินแบบนี้ mass product ไปแล้ว
นั่นไงศพฉัน
มันสไตล์รัสเซียเข้าว่าไอ้พวกเนี้ย
โอ้โหเลือดเหลือสี่พอดีเกือบไปเลือดเหลือสี่
เยอะไว้ก่อน
โอ้ยมันมาไม่ไม่
พอดี
ไม่เป็นฝูงเลย
ไม่จบเว้ย
เออแล้วมัน
ถ้า ถ้าถ้าคิดว่าที่ฟลายเออร์มันเยอะแล้ว หลวงพ่อนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันอะไร
นรก
เออถามหน่อย มันไปฮิวตรงไหนวะ หาที่ฮิวไม่เจอ
รู้ไหมว่าที่ว่าว่าที่เจ้าเปิดมานี่ฉันเข้าไปปุ๊บเกือบตายไม่มี teleport ตายไปแล้วนั่นน่ะ What the fuck มากเลยลูก ฉันไม่มี teleport ฉันเป็นศพไปแล้วแหละ
ฉันเป็นไปแล้วล่ะ ฉันกลายเป็นศพไปแล้วล่ะ
ลองออร่าสะท้อนเนี่ย
ทอนออร่า
เอ้ย ฟ้า หัวเรา เฮว เฮว
You up you yourself sir
จะตาย จะตายแล้วแล้วสติ ตายแล้วกู เฟสบีทฆ่าแม่งให้หมดเลยสัตว์
เฮว เฮว
เยอะเกินไปแล้ว
เฮ้ยมัน
What happened เกิดอะไรขึ้นน้องสะใภ้ที่รัก น้องสะใภ้ที่รักเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหได้ยาฮิวพอดี
ไอ้พวก ไอ้พวกวีนอมหลอดนี่มันพ่นไฟแรงจริง
แรงไว้ตัวชาวเผ่านั่นเองบอกแค่นั้นแหละ
ฮิวทีฮิวที
อ่าหัวหน้า ไม่มีหมอครับที่นี่ไม่มีหมอ เอ จี มี skill หมอเบาๆอยู่แต่ว่ามันไม่แรงมากไม่ค่อยคุ้ม
เออ เอาขวดยาไปกินไป กดแอตเตอร์เน็ตเราไปเก็บขวดยาเห็นไหมดอกอยู่ข้างๆนะ เหลืองเก็บขวดยาสิ เออนั่นแหละจบ
พี่สะใภ้อย่าตายนะเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังช่วยน้องสะใภ้อยู่เนี่ย
กิน
มึงจะตายไปรอบมึงแล้วเย้
นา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 
ผมก็
มาแล้ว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 
โอ potion
สไป
มาแล้ว
potion กินไปหมดละ
อะไร
ติดสตันหมดเลยคือ
เนาะ รักมากอะ
โอ้เย่สัตว์
ตอนไม่มีลูกน้องเราทำอะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้มีก็ชิลแล้ว
ไปช่วยพวกข้างบนหน่อยไหม
แข็งหมดละแข็งหมดละ
อุ้ยเจออีสวันแล้ว
โอ้โอ้ ว่ายเชี่ย
อีซัวใครก็ได้แทงที
โอ้ลิโอ้ลิ what the fuck
ใครก็ได้แทงให้ที อีซัวนี่มันโคตรถึกเลยพ่อจำได
โดน ว่าไป้ ใส่แม่งเลย
โคตร เดี๋ยวขอจัดการตัวเสือกก่อน
โอ้แทบไม่ลดเลย
ไอ้นี่มันตายยากครับ ตายยากมาก
นี่เราลุมกัน
แต่
ลุมกันประมาณสิบ
คน
ลุมกันเป็นสิบยี่สิบคนเนี่ย เพิ่งจะครึ่งหลอด
อาจจะว่าครึ่งหลอดนี่ก็ดีแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังเอาไม้หนามฟาดมัน
ตายแล้ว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 
Skill up แล้วเดส
โอ้ยไม่มีเยอะจัดเลย
ทำหน้าแบบชั่วร้ายในที่สุด
ลงบันไดแล้วกูไปแล้วศาสตร์มาก
เรา เรามี skill นั้นสักที
Thank you, for putting Israel's tortured spirit to rest.
ภาคสามได้เห็นหน้าเทโร่ด้วย
Hail to you, champion.
รู้ไหมล่ะ ภาคสามได้เห็นหน้าเทโร่แบบชัดเจนเลย
หืม เดี๋ยวสักพักหนึ่งละ
พิซซ่าเนี่ยไอติมหรือเปล่า
เอออย่ามาทำเป็นอย่างนั้นสิครับ
เออ
ผมรู้ว่าคุณรู้แต่จงใจที่จะไม่พูดถึง พวกคุณรู้แต่จงใจทำเป็นลืม
พิซซ่า
คอมโบดีแล้วเนี่ย
หึวิสาหึ
พิซซ่าพิซซ่ายี่ห้อไอติมไงวิดไอติมของเดลี่ควีนหรือเปล่าว่าไอพิซซ่าเนี่ยโคตรเย็นๆเลย
แต่รู้สึกกำแพงมาที
โอ้ย <laughs> โดนขัง โอ้กว่าจะหลุดได้
แต่ดูเหมือนว่าด้านหลังฉันจะมีพวกที่
ตอนนี้สตอนนี้สภาพเป็นไงบ้าง
จะคุยด้วยเพียบ กำลังสะใจครับ สแปม Blizzard ต่อเนื่องเลยครับ skill มันแรงมาก
โอ้ยอลันขังขังฉันทำไม ฉันทำอะไรผิด
Damage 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 ประโยคนี้ฟังที่ไหน damage ตลอด
โดนขังอีกแล้วครับ
และนี่ลูกเล่นบ้าอะไรกันเนี่ย
เอฟ หก โอเคไฟ
โอ้โหเพลินไปนิดนึงโทษที
Come and stay, come and stay at her love to this
เดี๋ยวฉันรับไป เดี๋ยวฉันรับ item ก่อนดีกว่าฮะ เดี๋ยวฉันขอ
broken star.
รับพวกกองเรือสำรวจก่อนนะ
It's impossible, we forsaken
ไม่ไหวไม่ไหว อย่าทิ้งฉันไ
mother.
ออกมาก่อนนะ
ป
ลืมซ้อมรบประจำวันนี้
โอเค
เดี๋ยวจะเข้าไปมาอีกรอบนึง
ยังไม่เสร็จ อืมแค่พอกินมาทั้งหมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เยี่ยมมันกินศพแล้วมันได้เลือดเลยเว้ย
teleport แจกมานะหมดยี่สิบสามครับ
เยอะดีนะ
เพราะงั้นเลิกท่าแพงใส่ฉันทีมันแจกมานะเยอะ
นี่ผมกินสองนะประหยัดชิบหายเลย
มันกินมานะเยอะมันตัดกำลังนะลูก
อะไรอะไรเข้าหน้ามา อะไรเข้าหน้ามา อุ้ยหลบสิ โอ้ผิดทาง
เจออะไรหรือยังครับ
โอ้ยพิษหลอดพิษหลอด
พิษหลอดโอ้ยพิษหลอด
ใช่
พิษหลอดเมื่อไหร่จะเข้าดับสองสักที เมื่อไหร่กันพิษหลอดมันจะเข้าดับสองสักทีไง
ถามหน่อยที่ตอบช่วยพี่เล่นดีไหมโอ
อยากลองอยู่
อลัน
เคกำแพงเยอะไปแล้วกูกระโดดข้ามเลยแล้วกัน
ขังฉันทำไม
เป็น
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs>
เป็น ปึ๊บ
ฉันคือเจ้าแห่ง
อลัน
โดนอลันขังครับ
การสร้างกำแพง
อลันครับสนใจจะขังผมไหมครับ
โดนอลันขังครับ
มีสองคนครับใจกับของอารันคนหนึ่งกระโดดข้ามอีกคนหนึ่ง teleport ข้ามไปเลย
แต่ว่าถ้ากำแพงหนามากๆก็โดดข้ามไม่ได้อยู่ดี
ข้ามข้ามได้อยู่วะ
ทำได้
ข้ามเหมือนเดิมอ้าวขังอีกแล้วโอเคอ้าวกูก็โดดข้ามเหมือนเดิม <laughs> ขังเด็กขังเด็ก ให้เปลืองมานาแม่งเลยแล้วกัน ขังหมดเลย คือโดดข้ามแม่งเลย
โบนไพซ่านมันใช้กับเพื่อนไม่ได้จ้ะ ถ้าใครได้ดูผมเป็นหาละ
ไม่แต่มันขังแบบโคตรพ่อโคตรแม่ แต่ผมกระโดดข้ามได้อ่า
แต่ถ้ากำแพงมันหนามากๆมันโดดข้ามรัวๆเอาใช่ไหม
อู้ว่าอู้ว่าอู้ว่าเก็บไว้ก่อนครับเรื่องอื่นช่างมันเก็บไว้ก่อนตะกี้ ตะกี้ท่านเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ
What
อ๋อเขา
พันลมแรงเลยเว้ย
คนอื่นเขาไม่ได้ คนอื่นเขาไม่ได้มี item feature อย่างเรานี่เนาะ
มาร้านขังฉันอีกแล้ว
ไม่มีอะไรนะ
คนอื่นเขาไม่ได้รู้วิธีการกรอง item อย่างฉันไง คือตะกี้มันมี rune drop มา rune level ยี่สิบเจ็ดด้วยซอ rune มั้ง
ใช่ใช่เห็นเขาเลยไม่ใครเก็บยัง
เก็บ เก็บไปแล้วผมเนี่ยแหละ
โอ้ดี โอ้ยว่าจะเก็บซะหน่อย ช่างมาเถอะเก็บไปเถอะ
หยิบเนียนเลย
ไม่เป็นไร
หมวกผมจะหมวกจะ
โอเค นวัตกรรมกำแพงใหม่กูกระโดดเหมือนเดิมแหละ
จะเป็นหมวกกาก เลยนะ โอเคขังพวกมันไว้เดี๋ยวผมจะอัดวิสาดมัดยัดหน้ามันเลย
สรุปพาลาดินนี่มาแค่ให้ออร่าอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
ครับ แจกแจกออร่าให้ ออร่า regen สิครับแล้วรู้สึกว่าไอ้โครงกระดูกนี่มันจะเยอะไปไหนเนี่ย
อยากจะบอกว่ากระดูกโคตรช่วยได้เยอะเลยกินมานาน้อยไม่พอข้ามได้ทุกอย่างจริงๆ ขอรันนี้ไม่ต้องพูดถึงอ่ะยัง
โอ้ย
มันกินมานายี่สิบเจ็ดนะเนี่ย
ไงผมก็ออกได้ หมายถึงอะไรล่ะ
ไอ้ท่ากระดูกเนี่ย
อ๋อ
กินเยอะกว่าของฉันอีก
แล้วแล้วแล้วไล่หมดแล้วไล่หมดใช่ไหมไล่หมดแต่ว่ามาเทียบกับเอกินมานาสองแล้วกระโดดข้ามสิอะไรคุ้มกว่า
เดี๋ยวหน้าอัพออร่ามานาดีกว่า
teleport ฉันกินมานายี่สิบสามจ้ะ
พาลาดินแค่มาแค่มาเดินเล่นครับ
มาแจกมานาอย่างเดียวอะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วโดนขัง โดนพวกเดียวกันขังด้วย
การแก้ปัญหาที่ดีเลยกระโดดข้ามเนี่ย
ผมก็ teleport ได้ครับ หนาเกินลูกหนาเกิน
สรุปว่าคาราดินกับ ไอ้ไม่ใช่
ดูขังตัวเอง
สรุปว่าบาบาเลียนกับ คอสเลสนี่รอดอย่างเดียว
นอกนั้นไปหมดเลยฮะ
พาลาดินโดนขัง
ตัวโดนขังตัวตัวขังตัวเองอ่ะ
อ้าวโดนศัตรูเมินเฉยเลย
อย่าสแปมลูก เวทบนนี้อย่าสแปมพ่อขอร้อง เอจิไปอยู่ไหนนะ
อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินเดินต็อก เจ้าสเลสไปก่อน
เออ
เฮ้ย ออกมาดีกว่า
ทั้งตัวเต็มไปด้วยยามานาครับ ทุกท่านครับมาถึงตรงนี้แล้วกรุณาหยิบเมฟิสโตสโตนติด soul stone มากันคนละชิ้นเอาไม่ต้องหยิบมาก็ได้นี่หว่า
อ๋อ หยิบมาแล้ว
ผมใส่ไว้ในกล่องไงยังไม่เอาออกเลย โอ้ยตาย อลันเอ้ย อลัน
อะไร
มานี่หน่อยมีแขกมาหา
ไม่ต้องบอกกูเห็นแล้ว โอ้ยตัวสัน
เอ้ยใครปล่อยให้มันแดกศพวะน่ะ
เฮล
Somebody help me เอื้อ
กลับบ้านกันละ